สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิยดาพงษ์พาณิชย์ เนื่องจากในสถานการณ์โควิดปัจจุบัน เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องออกไปทำธุระข้างนอก สิ่งแรกที่เราจะต้องนึกถึงก็คือการสวมหน้ากากอนามัยอย่างน้อย1ชั้น และการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และหมั่นล้างมือเป็นเสมอ แต่บางครั้งเราก็อาจจะเผลอหรือลืมไปบ้างว่าสิ่งที่เราจับต้องนั้นอาจจะมีเชื้อโควิดติดอยู่ก็ได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเชื้อโควิดว่าจะติดตรงพื้นผิวตรงไหนได้บ้าง และจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันค่ะ อายุขัยของโควิดนะคะ จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความชื้น และผิวสัมผัสค่ะ ตัวอย่างแรกที่ใกล้ตัวของเรามากก็คือโทรศัพท์มือถือ เชื้อจะอยู่ได้นานถึง 4 วัน และธนบัตรของเราที่ใช้เป็นประจำนั้นจะอยู่ได้นานถึง 5 วันค่ะ บางทีของที่เราซื้อมาอาจจะมีเชื้อติดอยู่กับภาชนะที่เราบรรจุมากับบรรจุภัณฑ์มานะคะ แต่เมื่อเรานำไปแช่ในตู้เย็นก่อนที่จะทำการฆ่าเชื้อ จะทำให้เชื้อโควิดนั้นสามารถมีชีวิตได้นานถึง 1 เดือน ถ้าภายในอุณหภูมิของตู้เย็นนั้นต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียสค่ะ ถ้าเป็นเชื้อที่มาจากสารคัดหลั่งที่ลอยเป็นละอองฝอยในอากาศ เช่น น้ำลาย น้ำมูก เสมหะ น้ำตา จะอยู่ได้เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น แต่ถ้าในกรณีที่สารคัดหลั่งนั้นอยู่บนผืนผ้า หรือทิชชู่ จะอยู่ได้นาน 8-12 ชั่วโมงค่ะ ส่วนในกรณีของผู้ติดเชื้อโควิด แล้วหลั่งสารคัดหลั่งออกมาในรูปแบบของการไอหรือจาม ละอองจะที่ไปติดอยู่ตรงลูกบิดประตูจะอยู่ได้นานถึง 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นโต๊ะผิวเรียบนั้นจะอยู่ได้นานถึง 1-2 วันค่ะ และในกรณีที่เชื้อโควิดอยู่ในน้ำจะอยู่ได้นานถึง 4 วันค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม หากเรานำของที่คาดว่าจะมีเชื้อโควิดติดอยู่กลับมาบ้าน ควรที่จะทำการฆ่าเชื้อก่อนทุกครั้ง และจากนี้ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างดี เมื่อจำเป็นที่จะต้องออกไปในพื้นที่สาธารณะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ นอกจากนี้งดการนำมือสัมผัสบริเวณใบหน้า เช่น ดวงตา จมูก หรือปาก เพื่อลดความเสี่ยงในการนำเชื้อเข้าสู่ร่างกาย และเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ควรที่จะทำความสะอาดร่างกาย และเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ทันทีด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ คลิปเกี่ยวกับความรู้ของโควิด ครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ